เทคือหมดเลย
เป็นจั่งใดแม่
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ <laughs>
อืม อ้าวกินบัดนี้
เรียบร้อย อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีบรรยากาศตอนเที่ยงๆเนาะก็บ่เที่ยงแหละบ่ายเลยเนาะ มื้อนี้มากินข้าวเพล อยู่เฮือนแม่เนาะมื้อนี้เนาะ และเมนูเด็ดหลังจากที่ไปดักบ่างวันเสาร์นี้ บ่าวอาทิตย์ก็ได้อีกตัวหนึง <laughs> โอ้ มีหน่อไม้มีหยังเพิ่นเกียม เอ้า เสียดแบบได้กินได้แม่
หัว
คั่วกินบ่ โอ้เดี๋ยวนี้ เผาก่อนเนาะก่อนอื่นเบิดเราก็มาเผาก่อนเนาะบ่างเนาะ นี่ กับตัวบ่างตัวเขาได้วันเสาร์นะพี่น้อง ได้หนึ่งแต้มเนาะ กับดักหาลัง นี่ ถ้าท่านได้เข้าไปเบิ่งในคลิปหลังก็สิเห็นเนาะ โอ้ใหญ่เติบเลยตัวนี้ สิคั่วเพิ่นว่าเมนูคั่วมื้อนี้
มันจะแตก
มันจะแตกนะฮะ
อืม ที่มันเป็นอย่างนี้ ถ้าโตมันก็บ่แตกนะ
เนื้อมันอ่อนเนาะ
เนื้อมันอ่อน
ได้ก็ได้ตัวเดียวเนาะ
เอาอันนั้นมา
บ่สวย
ตักน้ำมาเนี่ย
หึ
อันนั้นบ่เอาแล้วมันขมเนาะ
ก็บ่แซ่บแล้วก็ถ้าบ่ใส่ผลของผม
เอาตักน้ำใส่ เป็นดำๆ
ได้อยู่ได้อยู่ หัว
หัวมันเอาบ่
เอาเลยเนาะ บ่ให้เหลือแล้วมันของแซ่บของหายาก เอาหมุนไปนำ
หึ
เอาหมุนเลยเนาะ
เขียวมันเอาออก
เอาเขียวออก ใช้ลายบ่มาแข่งไหม
บ่ได้ดอกจักหน่อยก็พอ
เดี๋ยวแต่ผู้มีประสบการณ์เพิ่นว่า ข้อยเป็นแต่ลาบ ปิ้งลาบ เขามักแน่น
ปิ้งลาบปิ้งลาบ โห พอเนาะ
พอแล้วมันใช้หลาย มันบ่เข้า มีแต่ขม
มา
ไม่สมใช่พ่อ
เออ
ไม่สมลง
เข้มผมจังดอกเนาะ
เอาน้ำตื่ม
ก่อนก่อน
น้ำไม่สมอย่างไร
อัดไว้ เกลือ
ให้มันพดบ่บัด
เออมันผดมันผด
มันพดเขาจะปรุงบ่ เออ ตามสูตรเพิ่น
จะเอาปลาแดก
สูตรแม่เพิ่นพาเฮ็ดเอา
เทมันผดเลย
โอ้ หอมหุยๆเลยแม่ จักหอมหยัง ขนาดผักหอมยังบ่ได้ใส่หอมเลย
น้ำยังบ่ได้พอเลย ให้มันสุกซะก่อน
เติมเลยก็พอได้สด
สุกซะก่อนนะจะเอาน้ำ
อยากสดได้ทางนี้
โอ้ยอย่าสดไปใส่ ให้มันสุกซะก่อน ใส่ปลาแดกใส่
ถึงขั้นตอนปรุงแล้วบัดนี้ ยังแม่
ปลาแดก
ปลาแดก
เออ หลายเนาะ
นี่
ปลาแดก ใส่ผงนัว
ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลาย
เกลือเกลือใส่ เนาะผงนัวพอดีเบิดเลย
เบิดเลยเป็นนัวโอ้อาชีเป็นนัวเบิดเป็นถุง บ่เสียบก็ให้มันหูไปเนาะ หูไปเลยถ้าบ่เสียบนี่ แล้วแต่สูตรของไผของลาวเนาะบางคนก็ ปรุงแล้วเบิดจังข้างบาดเดียวบางคนก็มาข้างก่อนจังปรุงอย่ามันคาวเพิ่นว่า
เดี๋ยวชิมมันก่อน
ชิมมึงอยู่แหละ
ใส่หอม
เป็นจังได๋แม่
แซ่บแซ่บ
เสียบๆ โอ้ยเสียบ
นัวอะไร พอเนาะ
ๆนัวแล้วพักลงหมดแล้ว
ใส่หอมมัน
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ อยากเด้อนี่น้ำลายคอยขึ้นน้ำลายเอือกเลยนี่ หอมหุยๆอยู่นี่
เดี๋ยวอัดไว้ก่อนจังเลยปรุง
เพิ่นเฮ็ดโป่งไปให้โป่งน้ำไปใส่กับบ่างน้ำได้เบิดสองอย่าง ถอกลงเลย
อืม อ้าวกินบัดนี้
เรียบร้อย นี่ หอมหุยๆเลยพี่น้อง หอมโพนครับบ่างเนาะ หอมหุยๆเลย
ที่เขาได้
กินข้าวกินข้าวพี่น้องมาได้กินข้าวนำกัน หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปเวียกต่อเนาะบัดนี้เนาะ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้องมื้อแรกนี่บ่าวอาทิตย์สิ บ่ฮู้ว่าสิไปใส่กับดักบ่างหรือว่าสิไป ไปต่อนกกระตุ้มเนาะยังเลือกบ่ได้เนาะสองทางนี่ จักสิไปทางไหนระหว่าง ไปใส่กับดักบ่างกับต่อนกกระตุ้มเนาะ เอามาพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง